ปัจจุบันยังมีผู้ป่วยเอดส์ในไทยกว่า 500,000 คน และทั่วโลกกว่า 38 ล้านคน ที่ต้องทรมานกับผลข้างเคียงของยาต้านไวรัส HIV คณะวิจัย Operation BIM จึงมีปณิธานที่จะนำภูมิรู้ที่มีอยู่ จัดตั้งศูนย์ให้คำปรึกษาแก่ผู้ป่วยที่ติดเชื้อ HIV จากทั่วโลก
ในขณะนี้เราได้พิสูจน์แล้วว่าเราสามารถช่วยผู้ติดเชื้อ HIV ให้ตรวจไม่พบเชื้อโดยไม่ต้องยาต้านไวรัส โดยไม่ต้องเข้ามาหาเราเลย โดยใช้ออนไลน์ เพราะเรามีวิธีการมาตรฐานแล้ว ไอ้วิธีการมาตรฐานเนี่ยเราสามารถใช้บริการให้กับคนทั่วโลกที่เข้ามานะครับ แล้วก็ทำตามคำแนะนำของเรา เพราะที่ผ่านมาเรายังไม่เคยประสบความล้มเหลวเลยในการช่วยคนใดคนหนึ่ง ไม่เคย ทุกรายดีหมดเลย 100% วิทยาศาสตร์มันแสดงบทบาทของมันแบบไม่โกหก